นอนค่ะวันนี้ก็คือวันรวยรวยคุณก็รวย
ใช่
มาค่ะโค้งสุดท้ายแบบนี้นะคะ
ลอตเตอรี่ออกวันนี้
ใช่นะคะขยับมาทางนี้นะคะเรามาเช็คดวงปีใหม่กับหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะเช็คดวงอย่างเดียวไม่พอค่ะหมอไก่มีเลขมงคลประจำปีมาฝากด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยๆฟังไปพร้อมกันนะคะหมอไก่เปิดใจเลยค่ะเปิดใจกับพี่แจ๊กกะลีนนะคะบอกว่าปีนี้ปีม้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายนะคะดังนั้นทุกคนต้องมีสติค่ะอย่าชะล่าใจทุกไตรมาส
รออยู่เลย ถูกต้อง
ทุกเดือนมันจะมีเรื่องราวมาวุ่นวายกันเต็มไปหมดค่ะ
ค่ะ
ส่วนราศีดวงปังปีนี้ค่ะก็คือหนึ่งเลยราศีพฤษภค่ะ
ลดอ่ะ
จะดีมากๆในเรื่องหน้าที่การงานประสบความสำเร็จร่ำรวยได้เงิน
อืม
ถัดมาค่ะคือราศีเมถุนค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะดีดีและก็ดีขึ้นค่ะนะคะและก็ปิดท้ายที่ราศีมีนค่ะจะประสบความสำเร็จเปรี้ยงปังโดยเฉพาะงานที่ทำมานานแล้วใครที่ทำงานออฟฟิศหรือ
ค่ะ อืม ค่ะ
รับราชการนานๆราศีมีนเนี่ยดวงจะพุ่งละ
ค่ะ ขยับขยายตำแหน่งการงาน
ใช่ จริงนะคะนี่ไงระยะยาวจะดีมากมันจะเลิศมากนะคะโดยหมอไก่นะคะยังแนะนำให้ทุกคนทำบุญเสริมดวงแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม
ใครอยากปังในหน้าที่การงานค่ะนี่เลยนะคะทำบุญด้วยการศึกษาอยากเด่นเรื่องเงินเหมือนแจ๊กกะลีนค่ะให้ทำบุญเกี่ยวกับการกินค่ะแล้วก็การตักบาตรให้พระสงฆ์แบบนี้เลยนะคะส่วนเลขมงคลปีนี้ก็คือเลข1
ค่ะ ค่ะ
9 และ 5 นั่นแปลว่าถ้าคุณผู้ชมอยากไปทำบุญเนี่ยให้ลงท้ายด้วย19 เลข
อืม ค่ะ ค่ะ
5 หรือว่าเลข 9 ไปเลย สมมุติแบบว่าพระสงฆ์9รูป 5 รูปก็ว่ากันไปนะคะแต่ถ้าอยากดวงเฮงแบบ
ค่ะ
plus plus หมอไก่บอกเลยพิกัดมูตรงนี้
ค่ะ
exclusive มากนั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณท่านยังปังอยู่นะคะโดยเฉพาะที่วัดเขากรวดจังหวัดราชบุรีค่ะที่เนี่ยหมอไก่ไปขอมาเองนะปรากฏว่าได้พรสมปรารถนาและที่สำคัญค่ะคุณแม่หมอไก่ไปขอลอตเตอรี่
ค่ะ ค่ะ เออ
ถูก2งวดติด
นี่การันตีโดยหมอไก่กับคุณแม่เลยนะ
มาไม่เชื่อไปฟังเลยค่ะ
เลขมงคลนะที่แบบว่าเหมาะสมสำหรับการทำบุญนะคะก็คือเป็นพวกเลข19นะคะหรือว่าเลข5ถือว่าเป็นเลขที่เสริมดวงชะตาได้ดีอย่างมากๆ
พิกัดมูพิกัดปังอะไรเงี้ย
แนะนำนะคะว่าให้ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณปังจริงๆนะคะ
คือปลายปีนี้ยาวไปถึงปีหน้าท่านยังปังอยู่
ยังปังอยู่นะคะก็คือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยแนะนำว่าให้ไปที่วัดเขากรวด ใช่โอ้ยศักดิ์สิทธิ์มากเคยขอมาเนี่ยได้เลยอ่ะใช่ค่ะ
ขอเรื่องเงินใช่ไหมคะหรือว่า
ตอนนั้นขอเรื่องงานค่ะใช่ค่ะส่วนคุณแม่เนี่ยขอเรื่องงานแต่ว่าถูกลอตเตอรี่มา2งวดติดกันเลยก็ขอให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมใจปรารถนาค่ะ
สา
สาธุนะคะเน้นย้ำ
ธุ ขอให้รวยๆปังๆ
เลขมงคลประจำปีนี้นะคะไม่รู้นะคุณผู้ชมเปิดมาจะปังจริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
1 9 แล้วก็ 5 นะคะส่วนที่บอกไปเนี่ยค่ะท้าวเวสสุวรรณที่วัดเขากรวดเนี่ยขึ้นชื่อลือชามากคือหลายคนเนี่ยคือไปขอพรนะคะโดยเฉพาะเรื่องเงินได้ตามนั้นเลยนะคะแต่ว่านี่เคล็ดลับนะคะเฉพาะที่หมอไก่บอกมา
ค่ะ ใช่
ขอเรื่องเงินกับเรื่องงานเป็นหลักแล้วจะได้นะคะเรื่องความรักไว้ไปพึ่ง
ค่ะ เอาเป็นรองๆไปขอที่อื่น
ใช่ นะคะแล้วก็ไปขอเนี่ยค่ะก็คือเอาแบบ น้ำแดงไปถวายท่านนะคะดอกกุหลาบ
ค่ะ แล้วก็ดอกไม้สีแดงดอกกุหลาบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แบบนี้เลยค่ะนะคะตามที่บอกเลยนะคะลงท้ายด้วย1 9หรือ5แล้วแต่ใครดวงสมพงษ์นะคะจะได้เฮงปังแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมวันนี้วันที่2ของปีแล้ว
อืม
สตาร์ทกันด้วยเรื่องดีๆกันมาตลอดเลยนะเช้าวันนี้เชื่อว่าหลายคนยังคงเดินสายทำบุญอยู่บางคนไปทั้งวันเลยนะต้อนรับปีใหม่กันไปเช่นเดียวกับเหล่าคนบันเทิงค่ะเดินสายทำบุญรับปีใหม่กันรัวๆเลยที่สำคัญเขามีตัวเลขมงคลมาฝากกันด้วยอย่าลืมนะงวดนี้งวดแรกของปี 2569 คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่านอนรอเมื่อวานลอตเตอรี่ยังไม่ออกมันออกวันนี้แม่
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้
นะเริ่มกันที่คนแรกเลยค่ะพี่เชษฐ์เชิญยิ้มนะคะเดินทางไปทำบุญปีใหม่นะคะปีม้าปีนี้ไปที่วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
อืม
อย่างที่ทราบกันดีว่าสายมูเขานิยมเดินทางมาขอพรกับองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่สีชมพูนี่คุณผู้ชมใหญ่มากที่นี่นะหลายคนบอกว่าแค่สาธุหน้าจอก็สบายใจกันไปแล้ว
อืม
องค์นี้เป็นปางเสวยสุขค่ะตามชื่อเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
เชื่อกันว่าถ้าใครมาขอพรตั้งแต่ต้นปีนะจะทำให้ตลอดทั้งปีนี้คุณน่ะจะเสวยสุขตลอดไปมีความสุขหยิบจับทำอะไรสมหวังดั่งใจค่ะพี่เชษฐ์นะนอกจากไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศแล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆภายในวัดไปแบบทั่วทุกมุมเลยค่ะแล้วก็ล้วงลูกปิงปองจากไหนำโชคมาด้วยนะจากหน้าองค์พระพิฆเนศนี่แหละค่ะเลขที่ได้ก็คือนี่คุณพี่
อืม มาดูพร้อมกัน
จัดมาได้เลยค่ะ
อุ๊ย
อุ๊ยอะไรอุ๊ยอะไรตบเข่าอีกแล้วแจ๊กกะลีนถูกใจเหรอ
มันมีเลขในใจไงเอ
เลขในใจก็ทดไว้ก่อนไปต่อกันอีกหนึ่งนักแสดงค่ะนี่พี่ใจแอนเชิญยิ้มนักแสดงตลกสายมูของเราเดินทางไปทำบุญรับปีใหม่อยู่ที่วัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เองค่ะเปิดปีใหม่มาปุ๊บพี่ใจแอนสตาร์ทรถไปเลยค่ะเสริมความปังเสริมความเป็นสิริมงคลแบบจัดเต็มนะคะแกไปเข้าร่วมพิธีสวดนพเคราะห์คุณผู้ชมเป็นการเสริมสิริมงคลให้ชีวิตเนี่ยเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขปัดเป่าทุกโศกโรคภัยออกไปให้หมด
อ เออ อื ม
แล้วก็อาบน้ำมนต์เทวฤทธิ์สะเดาะเคราะห์มาด้วยต่อดวงชะตานะโดยพระสมุชัยศักดิ์จันทสาโรรักษาการเจ้าอาวาสค่ะอุ้ยพี่ใจแอนนี่แกจัดเต็มนะ
โอ้ ค่ะ
นอกจากนี้ก็ตั้งใจเดินทางไปทำบุญครบรอบ
อืม
50 วันของการมรณภาพหลวงพ่อแม้นค่ะท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ด้วยนะคะ
อืม
และแน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าเป็นตัวพ่อขวัญใจนักเสี่ยงโชคค่ะพี่ใจแอน
ค่ะ อืม
จัดมาหน่อยคุณพี่ตัวเลขหางประทัดเอามาเลยเจ้าตัวเนี่ยจุดเสริมความเป็นสิริมงคลมาค่ะเลขที่ได้ก็ตามภาพนี้เลยจ้าโดนใจแจ๊กกะลีนไหมจ้า
โอ้ ค่ะเมื่อสักครู่ก็มีตัวเลขหนึ่งนะคะที่ตรงกับข่าวของพี่เชษฐ์
เหมือนมันซ้ำกันเนาะเลขน่ะ
ใช่ซ้ำไปซ้ำมาแต่ที่แน่ๆนะคะอยากให้เป็นเศรษฐีซ้ำๆไปเลยต้องดูบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ค่ะ